เขาบอกว่าอะไรมาช่วย cast งาน
มา casting
มา casting ไม่ได้มาช่วย
งานให้พี่หน่อย มา casting งานให้พี่หน่อยบทนี้ในราคาเท่านี้แล้วเราจะได้เงินเท่านี้
มา casting อืม
แล้วเขาส่งเป็นข้อความในไลน์มาให้ด้วย หมายถึงว่าส่งมาว่า
เออ
location นี้เป็น cast บทนี้นะ สมมุติว่าบทกอไก่
นะ
เป็นบทกอไก่ที่มาห้ามเพื่อนในขณะที่เพื่อนทะเลาะวิวาทกันเขาเขียนชัดเจนเลยว่าให้มา
อ่า อ่า
cast บทกอไก่
อ่ะโอเค อ่ะบทกอไก่ แต่อาจจะเสริมโดยการให้นนท์มาช่วยต่อบทได้300แต่บทกอไก่ต้องได้แล้วต้องได้เล่นแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ได้เล่นไหม
ที่แบบนั้นไม่ได้ไงเขาขอบคุณแล้วไง
เออ
ขอบคุณมากนะที่มาช่วยพี่
อืม อูศิลปิน thank you
ใช่โอเค thank you and you sit down please thank you teacher เลย
เคยโดนหลอกให้ไปแคสติ้งงาน
ใช่ คือวันนั้นเนี่ยจำได้เลยว่ามีพี่คนหนึ่งโทรมาบอกว่า
อืม
มา cast งานหน่อยงานนี้ไปถ่ายที่พัทยาได้เงินประมาณ หลักหมื่น cast ในความหมายคือเราก็เข้าใจว่าไป
อ่า
cast คือเราเป็นคนที่ไปยืน cast ต่อหน้ากล้องถูกต้องไหมครับ
อ่า
เออ
อ่ะเราก็คิดแบบนั้น
อืม
พอไปถึงเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวมีเด็กประมาณ 50ถึง100 คนนะมา cast วันนี้เดี๋ยวเรามาช่วยพี่ต่อบทหนูคิดในใจทำไมต้องต่อบทคน
อืม
cast ก็คือเราต้องยื่นบทแล้วให้เราทำความเข้าใจเองหรือเปล่า
อืม
แล้วเราค่อยไป cast ถูกต้องไหมครับโอเคเราคิดในใจว่าคงเป็นการแบบว่าเขาเห็นว่าเราเป็นนักเรียนการแสดงเผื่อต่อให้น้องๆคนที่แบบไม่เคย
อ่า อ่า อ่
เออ
ทำงานวงการอะไรอย่างเงี้ย
า
หนูก็ต่อให้เขาแบบนั้นอะ
เออ
50 คนแรกอะเหนื่อยมากคือเราเล่นเต็มไง
เออ อ่า
แบบมันเป็นซีนทะเลาะกัน ทะเลาะวิวาทกันในแบบเพื่อนในวงเล่าหรืออะไรเงี้ยแล้วเหมือนแล้วเราเล่นเต็มมาก
อ่า 50 คน
50 คนไปแล้วหนูก็แบบหนุนแฮกแล้วว่ามันแบบช่วงประมาณเกือบบ่ายสองอะแล้วยังไม่ได้กินข้าวแล้วหิวข้าวมากเขาแบบพี่ขอพักสัก5
อ่า
นาทีกินข้าวก่อนนะแม่ก็กินข้าวเสร็จปุ๊บก็ทบทวนในใจว่าเอ้า สรุปมาทำเนี่ยในใจ
แคสไม่ใช่เหรอ
ถ้า cast ก็คือเราเล่นของเราเสร็จแล้วเรา
นึกออกปะครับ
เออ
ก็กลับบ้านได้
กลับบ้าน
ถูกต้อง
เลย
แล้วเขาก็มาพูดกับเราบอกว่าอ่ะเดี๋ยวของเราจะเป็นคิวสุดท้ายเดี๋ยวนี้ให้น้องๆ
อืม
cast ไปก่อนนะเพราะว่าพี่เชื่อแล้วว่าเราเล่นได้อ่ะหนูก็อุ้ยใจฟูแล้วค่ะ
อืม อืม
ได้งานนี้แล้ว
อ๋อ
ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บอีก50 คน
อืม
100 คนพอดีแล้วคนที่101ต้องเป็นหนูสิ
อ่า อ่า
สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าแล้วขอบคุณมากนะครับ
อืม
ขอบคุณนนท์มากเลยนะวันนี้ที่มาช่วยงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆแล้วก็ยื่นซองมาให้มีเงินอยู่ประมาณ300อะไรอย่างเงี้ยมั้ง300 บาท
แล้วตกลงคุณถามไหมว่า เรามาเป็น
คือหนูจุกเรารู้สึกว่า เหมือนเราโดนหลอก
ไม่ตอนติดต่อเขาบอกว่าอะไรมาช่วยแคส
เออ
มา casting
งาน
มา casting ไม่ได้มาช่วย
งานให้พี่หน่อย มา casting งานให้พี่หน่อยบทนี
มา casting อืม้
ในราคาเท่านี้แล้วเราจะได้เงินเท่านี้ แล้วเขาส่งเป็นข้อความในไลน์มาให้ด้วย หมายถึงว่าส่งมาว่า
เออ
location นี้เป็น cast บทนี้นะ สมมุติว่าบทกอไก่เป็นบทกอไก่ที่มาห้ามเพื่อนในขณะที่เพื่อนทะเลาะวิวาทกันเขาเขียนชัดเจนเลยว่าให้มา
นะ อ่า อ่า
cast บทกอไก่
อ่ะโอเค อ่ะบทกอไก่ แต่อาจจะเสริมโดยการให้นนท์มาช่วยต่อบทได้300แต่บทกอไก่ต้องได้แล้วต้องได้เล่นแล้วได้เล่นไหม
ใช่ถูกต้องที่แบบนั้นไม่ได้ไงเขาขอบคุณแล้วไงขอบคุณมากนะที่มาช่วยพี่ใช่โอเค
เอออืมอูศิลปิน thank you
thank you and you sit down please thank you teacher เลยใช่คือวันนั้นเนี่ยจำได้เลยว่ามีพี่คนหนึ่งโทรมาบอกว่า
เคยโดนหลอกให้ไปแคสติ้งงาน
อืมอ่าอ่า
มา cast งานหน่อยงานนี้ไปถ่ายที่พัทยาได้เงินประมาณ หลักหมื่น cast ในความหมายคือเราก็เข้าใจว่าไป cast คือเราเป็นคนที่ไปยืน cast ต่อหน้ากล้องถูกต้องไหมครับอ่ะ
เออ
อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่
เราก็คิดแบบนั้นพอไปถึงเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวมีเด็กประมาณ50ถึง100 คนนะมา cast วันนี้เดี๋ยวเรามาช่วยพี่ต่อบทหนูคิดในใจทำไมต้องต่อบทคน cast ก็คือเราต้องยื่นบทแล้วให้เราทำความเข้าใจเองหรือเปล่าแล้วเราค่อยไป cast ถูกต้องไหมครับโอเคเราคิดในใจว่าคงเป็นการแบบว่าเขาเห็นว่าเขาเห็นว่าเราเป็นนักเรียนการแสดงเผื่อต่อให้น้องๆคนที่แบบไม่เคยทำงานวงการอะไรอย่างเงี้
เออ
าเออเอออ่าอ่า 50 คนอ่าแคสไม่ใช่เหรอ
ย หนูก็ต่อให้เขาแบบนั้นอะ 50 คนแรกอะเหนื่อยมากคือเราเล่นเต็มไงแบบมันเป็นซีนทะเลาะกัน ทะเลาะวิวาทกันในแบบเพื่อนในวงเล่าหรืออะไรเงี้ยแล้วเหมือนแล้วเราเล่นเต็มมาก 50 คนไปแล้วหนูก็แบบหนุนแฮกแล้วว่ามันแบบช่วงประมาณเกือบบ่ายสองอะแล้วยังไม่ได้กินข้าวแล้วหิวข้าวมากเขาแบบพี่ขอพักสัก5 นาทีกินข้าวก่อนนะแม่ก็กินข้าวเสร็จปุ๊บก็ทบทวนในใจว่าเอ้า สรุปมาทำเนี่ยในใจนึกออกปะครับ
ถ้า cast ก็คือเราเล่นของเราเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านได้
เออกลับบ้าน
ถูกต้องแล้วเขาก็มาพูดกับเราบอกว่าอ่ะเดี๋ยวของเราจะเป็นคิวสุดท้ายเดี๋ยวนี้ให้
เลย
อืมอืมอืม
น้องๆ cast ไปก่อนนะเพราะว่าพี่เชื่อแล้วว่าเราเล่นได้อ่ะหนูก็อุ้ยใจฟูแล้วค่ะ
ได้งานนี้แล้ว
อ๋ออืมอ่าอืมเออแล้วตกลงคุณถามไหมว่า
ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บอีก50 คน 100 คนพอดีแล้วคนที่101ต้องเป็นหนูสิสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าแล้วขอบคุณมากนะครับขอบคุณนนท์มากเลยนะวันนี้ที่มาช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆแล้วก็ยื่นซองมาให้มีเงินอยู่ประมาณ300อะไรอย่างเงี้ยมั้ง300 บาทคือหนูจุกเรารู้สึกว่า
เรามาเป็น
เหมือนเราโดนหลอก
ไม่ตอนติดต่อเขาบอกว่าอะไรมาช่วยแคส
เออ
มา casting
งาน
มา casting ไม่ได้มาช่วยมา casting อืม้เออนะอ่าอ่า
งานให้พี่หน่อยมา casting งานให้พี่หน่อยบทนีในราคาเท่านี้แล้วเราจะได้เงินเท่านี้ แล้วเขาส่งเป็นข้อความในไลน์มาให้ด้วย หมายถึงว่าส่งมาว่า location นี้เป็น cast บทนี้นะ สมมุติว่าบทกอไก่เป็นบทกอไก่ที่มาห้ามเพื่อนในขณะที่เพื่อนทะเลาะวิวาทกันเขาเขียนชัดเจนเลยว่าให้มา cast บทกอไก่ใช่ถูกต้องที่แบบนั้นไม่
อ่ะโอเคอ่ะบทกอไก่ แต่อาจจะเสริมโดยการให้นนท์มาช่วยต่อบทได้300แต่บทกอไก่ต้องได้แล้วต้องได้เล่นแล้วได้เล่นไหม
เอออืมอูศิลปิน
ได้ไงเขาขอบคุณแล้วไงขอบคุณมากนะที่มาช่วยพี่ใช่โอเค
thank you
thank you and you sit down please thank you teacher เลยใช่คือวันนั้นเนี่ยจำได้เลยว่ามีพี่คนหนึ่งโทรมาบอกว่า
เคยโดนหลอกให้ไปแคสติ้งงาน
อืมอ่าอ่า
มาแคสงานหน่อยงานนี้ไปถ่ายที่พัทยาได้เงินประมาณ หลักหมื่น cast ในความหมายคือเราก็เข้าใจว่าไป cast คือเราเป็นคนที่ไปยืน cast ต่อหน้ากล้องถูกต้องไหมครับอ่ะ
เออ
อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่
เราก็คิดแบบนั้นพอไปถึงเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวมีเด็กประมาณ50ถึง100 คนนะมา cast วันนี้เดี๋ยวเรามาช่วยพี่ต่อบทหนูคิดในใจทำไมต้องต่อบทคน cast ก็คือเราต้องยื่นบทแล้วให้เราทำความเข้าใจเองหรือเปล่าแล้วเราค่อยไป cast ถูกต้องไหมครับโอเคเราคิดในใจว่าคงเป็นการแบบว่าเขาเห็นว่าเขาเห็นว่าเราเป็นนักเรียนการแสดงเผื่อต่อให้น้องๆคนที่แบบไม่เคยทำงานวงการอะไรอย่างเงี้
เออ
าเออเอออ่าอ่า 50 คน
ย หนูก็ต่อให้เขาแบบนั้นอะ 50 คนแรกอะเหนื่อยมากคือเราเล่นเต็มไงแบบมันเป็นซีนทะเลาะกัน ทะเลาะวิวาทกันในแบบเพื่อนในวงเล่าหรืออะไรเงี้ยแล้วเหมือนแล้วเราเล่นเต็มมาก 50
แต่อาจจะเสริมโดยการให้นนท์มาช่วยต่อบทได้300แต่บทกอไก่ต้องได้แล้วต้องได้เล่นแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ได้เล่นไหม
คิดแบบนั้นไม่ได้ไงเขาขอบคุณแล้วไงขอบคุณมากนะที่มาช่วยพี่
อ่า อืมโอ้ศิลปิน thank you
ใช่โอเค thank you and you sit down please thank you teacher เลยอันนี้
ครับ ผม
thank you teacher เลย
โอ้
teacher งงเลยหน้าเสียเลยอ่ะ
โหแล้ว 100 คนนะ
อ้าว
หนูทำ100 คนแบบเต็มที่
แล้วอีกอไก่เนี่ยมีคนอื่นได้ไปด้วยที่ไม่ใช่เราเหรอ
ใช่เป็นคนอื่นได้ไปแล้วเราเหมือนแบบว่าเราก็ ทำอะไรไม่ถูกอ่ะก็สวัสดีเขา
อืม
แล้วก็เดินกลับมาเหมือนละครเลยสวัสดีปุ๊บหันหลังมาแล้วก็ร้องไห้เลย
อืม เนาะ
ร้องไห้เดินออกมาจากเฮาส์เดินร้อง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 จนมานั่งที่ป้ายรถเมล์
อืม
ที่หนึ่ง แล้วก็มีคุณป้าคนหนึ่งขายอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็มาปลอบเราไม่เป็นไรหรอกอย่าร้องนะอย่าร้องนะเขาก็ยื่นขนมมาให้หนึ่งอันแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม
ชีวิตเรามันก็ยัง happy อยู่เนาะหมายถึงว่า
ยังมีคนใจดีกับเรา
ยังมีคนใจดีกับเราอยู่แล้วหนูก็บอกว่าหนูได้เงินมา300หนูจะให้คุณป้า100 บาท
อ่า
โดยที่หนูจะซื้อขนมอันนี้นะ
อ่า
ป้าก็บอกว่าไม่เป็นไรเก็บไปเถอะแล้วเขาก็พูดคำนึงเป็นประโยคที่จำได้ขึ้นใจบอกว่า ป้านะขายวันนี้ได้แค่หนึ่งถุงเองแล้วเนี่ยของต้องเยอะตั้งแยะ
อ่า
ป้ายังไม่ท้อเลยเพราะฉะนั้นนะถ้าเรา ท้อแท้อะไรเนี่ย ให้ดูป้าไว้สู้ๆนะหนูก็ร้องหนักกว่าเดิมเลยคราวนี้ร้องจนรู้สึกว่าแบบขอบคุณคุณป้าคนนั้นมากๆนะครับถ้าเขาดูอยู่ถ้าเขาจำเราได้
อืม อืมอืม
ว่าเขาเหมือนเป็นแบบเป็นวันดีๆเป็นคนดีๆเป็นชั่วโมงดีๆเป็นโมเมนต์ดีๆให้กับเราในวันนั้นเลยอะ